เขียวอยู่เขียว
มันอยู่ไกลอันนี้
อยู่ไกลคุณ เออ
บ่มันมีน้ำขังจักเทื่อบ่พี่น้อง
บ่บ่บ่วันนี้น่ะจักเที่ย
มันก็ต้องท่าน้ำเนาะ
มันบ่ฮัด
อืมหาน้ำได้ไหม
เออเออเออ
แต่ว่าว่านพร้อมกันนะไทยก็ฟังคุณเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่านพร้อมกัน
วานมื้อเดียว
แต่ตัวนั้นมีน้ำ
แต่ว่าอัน
เออมันมีน้ำ
มา
อืม
ติดตามนะครับดู
ฝนลงมาเนี่ยหน่อยตัดไป
ผลงาน
คือหมูมันสูง
เออมันสิได้ตัดอยู่มันมีหญ้าแน่อยู่
ของต้นทิพย์นะครับ
มีหญ้าใช่ไหมว่ามีหญ้า
ตัวนี้ใช้ปีแรกนะครับ
ช่วยเนาะ
พอดีวานปุ๋ยตัวนั้น
สองกระสอบนะครับ
ปุ๋ยสอบเขียวแล้วก็ตัด
สองไร่กว่า
เลยเหรอแป๊บเดียว
นะครับไม่มีน้ำ
แต่ว่าเบิ่งสีสันมัน
เป็นจั่งใด
มันก็บ่คือหมู่
แข็งเป็น
อืม
เออเป็น
นี่ครับเจ้าของนา
เป็นสลากขึ้นนะ
ปีปีนี้สีสีดีเพราะว่าเขาอัปเกรดใส่ไอ้ตัว อะมิโน
เออ
ใส่อะมิโนเข้าไปก็คือในเรื่องของ
มันมุดเหรอ
อ่าความเขียวเนี่ยสีเขียวขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ว่าความแข็งแรงเนี่ย
ต้นมันมุกแม่นบ่
อ่ามันสิอวบกว่า ดังจังไอ้บี้เราใส่เนี่ยคือความต่างเราว่ามันมุกกว่ากันบ่
อืม
ของเรา
ก็ก็
สีก็บ่บ่น่าเกลียดเนาะ
ก็สิแตกต่างอยู่คนก็ท้วงหลายอยู่
บ่คะ
แม่นบ่
เออคนก็ท้วงอยู่
อืมเขาเจ้าว่าจั่งใดแหน่พี่
โอเค
อย่าว่าใส่ปุ๋ยหยังนะจังซี่นะแต่ว่าเจ้าของว่าบ่ได้ใส่ใส่แต่อันนี้แหละแต่คุ้มมันนี่ล่ะ
อืม
อืม
ปุ๋ยบ่ได้หว่านมันยังเหลืออยู่สอบหนึ่งอยู่นะโตโตมัน
อืม พุทธาน้ำ
เออมันบ่มีน้ำก็เลยบ่หว่าน
ก็คือทุ่ม แม่นครับถูกต้อง
บอกเพิ่นไปโลดว่าข้อยหว่านต้นทิพย์
เออว่าก็ก็ว่าว่านี่ล่ะเออนี่ล่ะไอ้
เออ
จ้ะแสดงว่าแสดงว่ามันบ่คือทุกปีจั่งว่าคนถาม
ไอ้ปุ๋ยคุ้มนี่ล่ะ อืม มันมันก็จื้อชื่อบ่ได้มีแต่ว่าปุ๋ยนำ
อืม
เออตัวนี้ล่ะเขาเจ้าก็เข้าใจอยู่ดอกว่า
อ๋
<coughs>
เออตัวนี้
ออืมอืม
เออ
เออ
อืมอืม
อันนี้ใช้ปีแรกใช่ไหมนะ
ปีแรกปีแรก
ค่ะ
อืม
ทดลองแค่นี้
เออ บ่บ่ได้ทดลองเบิดทง
อืมครับ
เฉพาะตัวนี้
เฉพาะตัวนี้
คันได้ผลปีหน้าเอาเต็ม
จะจะว่าเขาจะว่าเบิ่งหาความแตกต่างอยู่
จ้า
มันหรือมันเป็นนำฤดูกาลบ่หรือ
แล้ว แล้วว่ามันแตกต่างไหมครับ
แตกต่างอยู่
อ๋อ
มันเป็นสิเป็นต้นสักรากขึ้นนะนะ
อืม
มันมันสิเป็น
อ๋อ
เอิ้นว่าต้น
แม่นครับ
เออขาวมันมันขาว
มันมุก
มันมุก
ขึ้นมาแต่พื้นก็ขาว
อืม
แม่นครับมันมุกเลย เกิดว่าต้นมุก
ตามตามที่จริงนี่โตตัวนี้ถ้าถ้างามปุ๋ยธรรมชาติไอ้ขี้ฝุ่นธรรมดามันสิกองลงอันนั้น
ค่ะ อืมใบเหี่ยว
อืมแต่ตัวนี้บกล่องเนาะ
มาบ่กอง
เออนี่
ต่าง
อืม
นี่เนาะขนาด
อืม
ต่าง
เขียวยังสิยังบ่กองเนาะ
อ่า
มันสิเป็นออกทั้งสิเป็นเพี้ยกระเทินพุ่นละมันสิ
อ
อ่า
มั่วคือกาจังซี่นะ
ืมอืมอืม
ปกตินี่ถ้าไม่มีน้ำปานนี้เป็นเพี้ยแล้วเนาะ
แม่น
เป็น
ครับ
อืม
ตัวเขียว
เพราะว่าตัวนี้นะ ห่างฝนโดนเพราะว่าเที่ยก่อนน่ะเบิ่งทางนอกๆมันสิว่า
ธรรมชาติของมันแล้วมันก็หญ้าหลายอยู่แล้ว
อ่า
อืม
เออ
อืม
พอมันแล้ง
อันอันนี้เป็น
เออ
เนาะบ่มีน้ำ
เป็นเรื่องปกตินะเพราะ
เออ
นาเขาเรียกอะไรนาดอนเนาะไม่มีน้ำ
อืม
ปกติ
มันมันมาเบิ่งเอาแต่หม่องมันที่ที่ว่าไข่แดมันก็ไข่ไข่กว่าคุปีนะ
ค่ะ อืม
เรื่องหญ้าเรื่องหยังมันมานำขี้ควายเราธรรมดาครับมันขี้ควายธรรมดา
เออธรรมดาบ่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 นั่นนะ
อืม
คันเราตัดอยู่แล้วก็บ่เป็นหยังดอก
แต่ว่าแต่ว่าเบิ่งต้นเขามันก็ ก็บ่เพี้ย
อืมอืม
มันก็แตกต่างกันอยู่เด้กับกับไผน่ะเออตอนมันสิงามก้องๆนะ
ถ้าถ้าใส่ทิพย์ ทิพย์ปทุมเนี่ยผมสิแนะนำให้ไอ้น้อยนะอ่าบ่ต้องใส่เบิดครับใส่จักครึ่งหนึ่งซะก่อน
อืม
โอ้ไอ้ปุ๋ยไอ้ชอบด้วย
แม่นครับหว่านหว่านบางๆซะก่อนลองเบิ่งก่อน
ตรงนี้มันงามอยู่แล้วก็บ่ต้องใส่
เบิ่งเบิ่งสีมันเพราะว่าสีมันดีแล้วตัวนี้นะ
อย่า อย่าอย่าเพิ่งใส่
เออ
ผมบ่อยากให้ใส่ตัวนั้น
เยอะนะครับ
เออเพราะว่ามันมันไอ้
หลายไง แม่นครับแม่นมัน
สิบ้าใบ
อืม
สิบ้าใบเราเราเข้าเรามันสิอ่าใบนะเขาเอิ้นว่าดูใบ
บ้าใบ
อืม
อืม
อืมรวงก็สิบ่บ่ปานใด
มันก็สิหว่านใส่แต่หม้องไอ้มันบ่ขึ้นคักปานใดนี่
คันน้ำมาเร็วแหน่ใครอยู่
อืมประมาณนั้น
ล่ะเออ
จ้าจ้า
ล่ะครับนั่นล่ะถูกต้องแล้วนั่นล่ะถูกต้องแล้ว
เออ เพราะว่าการคุมมันก็บ่ได้เสมอไปเนาะแม่นบ่ตอนเรา
แม่นครับแม่น
อืม
หว่านก็ได้ปุ๋ย
แม่นแม่นแม่นครับ
อืม
ลางแต่หม้องก็ถูกหลายถูกน้อยแต่ว่าก็ทั่วอยู่นะ
ตัวนี้ใส่ต้นทิพย์ไปสองค่ะ
อืม
พอดีสองสอบ
โอเคพอดีเลยเนาะ
อืม
อืม
โอเคนี่เป็นต้นต้นแบบเลยพี่น้องแล้วก็ในเรื่องของระยะนี่ผมผมอยากให้ไอ้น้อยบ่ต้องไปอิหยังมากเลยปล่อยเลยครับ
ตามสูตร
ตัวตัวนี้ว่าสิบ่ยุ่งกับเคมีเด้บ่
โอเคเลยครับ
ครับ
บ่ตัวอื่น
ดีเลยครับดีเลยดีเลย
ว่าสิเอาเอาไว้ของมันต่างหากเลย
ดีเลยดีเลย
ค่ะค่ะ
ดีเลยครับเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่าเขาถามเราสิเว้าได้เต็มปากนะครับว่าว่าเราใช้ต้นอีหลีจั่งซี้นะครับสิได้เป็นต้นแบบให้กับทีมงานหรือว่า
อืม
ถ้าถ้าเอาตัวอื่นมาใส่ก็บ่สามารถอธิบายได้นะ
เกษตรกร
แม
ว่า
อืมอืม ค่รับ
แม่นครับ
นให้น้อย
มันงาม
แม่นแม่น
ดีแล้ว
กว่าตัวใด
แม่นครับ
เออ
พิสูจน์ไปเลยค่ะถ้ามันได้ผลปีหน้าเราก็สิบ่ได้ลังเล
เออ แต่แต่ว่าบ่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 ได้ลงหลายเพราะว่าก็เอาส่ำนี้เอาส่ำงบประมาณนั้น
อืม ค่ะ
อืม
เท่านั้น
อืม
ครับผม
อืม
ถ้ามันดีก็คือเฮ็ดขยายต่อไป
แม่นครับขยายต่อไป
อืม
โอเค
แต่ขี่รถผ่านนี่แนม
ต้น เอ่อต้นเขาก็ต่างอยู่
ครับ
เบิ่งมันก็ต่างต่างกว่าคุปีนะ
ค่ะค่ะ
พี่บี้เลาก็ว่าต่างอยู่เลาว่า
อืม
พอตัวตัวใหม่นี่เดะตัวตัวทิพย์เอ่อต้นทิพย์เรา
ขนาดแรงเนาะ
อืม
ตัวนี้บ่ได้เอาตัวอื่นปนเลยเลย
ยังไม่มีน้ำ
อืมอืม
ยังไม่เคยยังไม่มีน้ำขังสักครั้งเลยเนี่ย
ลงไปดูได้นะหมาย อืม
แต่มื้อวานพู้นแหล้วแต่มื้อฝนแรง
อืมอืม
แม่นครับ
โอ้ยแต่ใส่น้ำเหมือนทางนู้นเนาะ วันนี้อ่องตองละ
ตัวตัวนี้มัน มันบ่ได้ที่มันบ่ถึง <laughs> น้ำก็เบิด
อ่า
น้ำอยู่ไกล
บ่ถึงน้ำ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งไอ้น้ำรอแต่น้ำจากฟ้าอย่างเดียวบ่มีหมู่ไหลมานั่น
อยู่ไกล
อืม
อืม
มันบ่มีไอ้ท่าน้ำท่าหยังนี่มีแต่
อืม
อืม
จากฟ้าอย่างเดียว
กับกับฝั่งฝั่งพู้นฮ่องหลุดมา
อันนั้นก็ห้อง
น้ำล้นมา
<laughs> เออน้ำน้ำบ่แกงหรือว่าแห้งอีหลีนั่นล่ะ
อืม
อืม
โอ้
แต่แต่ว่าก็เบิ่งแล้วมันก็แตกต่างแต่ว่าบ่แม่นแนวเขียวบ่แม่นแนวเขียวกอกองอะนะ
จ้ะ อืม แม่นค่ะตัวนี้มันจะต้นเขียวอยู่แต่แข็งแรงมันจะเอิ่นว่า
มันสิต้นขาว เออ เออแต่ว่าแต่ว่าก็บ่บ่บ่เขียวซ้ำๆนะเออให้มันเป็นจังซี่ล่ะพอดี
โอ้ แสดงว่า
ตัวนี้แตกกอแล้วเด้
มาถูกทางอยู่ค่ะ
เนาะ
มันคือแตกกอแล้วเพราะมันมีน้ำอยู่จักมื้อแล้วคือไอ้น้อย
ตึบเนาะ
โอ้ยมึง
เข้าสองเดือนแล้วยัง
ถ้าถ้ามีน้ำแล้วพี่
ประมาณ
ประมาณบ่
น้อยวานวานตัวสอบเขียวอ่ะ
อืม
จังว่า
ความเขียวเขาก็จะได้ประมาณ
นะครับ
แม่
ใช้ปีแรกนะครับ
นี่แหละครับความเขียวสิประมาณนี้
บ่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 ความเขียวนี่สิบ่ต้องการแห้งปานใดแม่นเจ้าของก็ดำ
อีหลีล่ะค่ะ
ขอให้ขอให้ว่ากีบกล้ามัน
ดูครับขนาด ตรงนี้
กีบต้นเขาให้มันขาว
อืม
อ่า
มันเออแข็งแรง
ขี้วัวขี้ควายลายลงนะ
ใส่ได้
ก็จะสวยประมาณนี้นะ
บ่บ่ต้องการความเขียวนะ
ไม่สวยกล่องนะครับ
ค่ะบ่ได้
เออให้สักลาก
สวยใบตั้งใบชันนะครับนี่คือข้อดี
ของใจชื้นเฮาก็อันนี้
ของเรานะครับ
ลดต้นทุนเราบ่
หมู่หมู่ว่าวานคือบ่เขียวบ่บ่ได้สนเพียงแต่ว่าให้มันขึ้นเป็นต้น
นี่ครับ
ค่ะ
ให้แข็งแรง
ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เพจส.สำราญดีนะครับ
มีสิบ่ต้นหว่านหลายก็ได้
สนใจผลิตภัณฑ์ของเรา
แม่น โอ้ผม
ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
ต้องสั่ง
สวัสดีครับ
แต่ว่าหาน้ำ
มาตรฐาน